สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาแล้วครับผมลูกอีสานหนึ่งหนึ่งแกงขี้เหล็กครับพี่นี่แกงขี้เหล็กแล้วแซ่บๆเลยครับผมซะนี่ครับผักขี้เหล็ก อันนี้ตะไคร้หั่นหอมแดงครับหอมแดงทุบทุบแล้วก็ฝานแล้วก็พริกพระเอกคือนี่ภาพยนตร์โคหนังงัวพี่น้องแซ่บใส่ไว้เลยเกลือครับหาเม็ดเดี๋ยวเม็ดใหญ่ได้อไม่ได้น้อยไม่ได้น้อยยังไม่ใหญ่ใส่ลงไปเลยครับนี่ปึ๊บน้ำยานั่งครับน้ำยานั่งบริการครับปั้นเอาคนๆเลยหลายๆน้ำยานั่งใส่แห้งใส่หลายแซ่บครับพี่น้องเป็นสมุนไพรขันเอาแซ่บๆหอมๆพี่น้องเรียบร้อยครับนี่ครับต้มเลยครับผม